โครงการจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการต่อต้านการทุจริตและส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมจังหวัดพิจิตร เรื่องการลอกการบ้านลอกข้อสอบ คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าที่เคยเห็นเพื่อนลอกการบ้าน ลอกข้อสอบ เอาการบ้านเพื่อนหรือข้อสอบให้เพื่อนลอก หรือเคยลอกการบ้าน หรือลอกข้อสอบของเพื่อน ค่านิยมที่อยู่คู่สังคมไทยอีกประการ ที่มักได้รับความสำคัญ เหนือความถูกต้องคือ ไม่เป็นไรนิดหน่อยเอง เช่นเดียวกับความมีน้ำใจ แม้ค่านิยมไม่เป็นไรนิดหน่อยเอง จะช่วยส่งเสริมความเอื้ออาทร และอภัยต่อกันในสังคมได้ ถ้าถูกนำไปใช้อย่างเหมาะสม แต่ก็ยังสามารถส่งผลเอื้อทุจริตได้เช่นกัน นอกจากค่านิยมนี้จะใช้เป็นข้ออ้างให้นักศึกษาที่โกงข้อสอบว่า สิ่งที่ตนทำไม่ใช่เรื่องหนักหนาอะไรแล้ว ค่านิยมดังกล่าวยังเป็นตัวถ่วงทำให้การป้องกันและแก้ไขปัญหาโกงข้อสอบไม่เกิดผลเท่าที่ควร เพราะพฤติกรรมเหล่านี้เราคุ้นชินว่าเป็นการช่วยเหลือกันและกัน หรือมองเป็นเรื่องของน้ำใจ การแบ่งปันเอื้ออาทร เพื่อนต้องช่วยเพื่อน แต่สิ่งเหล่านี้คือพฤติกรรมที่เรากำลังทำผิด หรือสนับสนุนให้การทุจริตในเรื่องเล็กๆ ในวัยเรียนไปสู่พฤติกรรม ฝังรากลึกทุจริตเมื่อโตขึ้น และเห็นว่าเรื่องเล็กๆเหล่านี้เป็นเรื่องที่ใครๆก็ทำกัน เช่น การเอาสิทธิ์ของคนอื่นมาเป็นสิทธิ์ของตนเอง การยอมจ่ายเงินสินบนให้เจ้าหน้าที่ เพื่ออำนวยความสะดวก หรือเพื่อให้ได้ผลประโยชน์ที่ต้องการ การยอมเป็นเด็กฝาก เพื่อให้ได้เข้าทำงาน เพราะความรู้ความสามารถไม่มีในการสอบเข้าทำงานเป็นต้น หากเรายังปล่อยให้การทุจริตในวัยเรียนเป็นเรื่องที่ยอมรับได้ แล้วในอนาคตสังคมไทยจะอยู่กับเยาวชนที่ต้องสร้างชาติได้อย่างไร เมื่อเยาวชนยังเห็นว่าการลอกการบ้านลอกข้อสอบเป็นเรื่องที่ทำได้ไม่ผิด มาร่วมกันสร้างค่านิยมที่ถูกต้องในวัยเรียน เพื่อพัฒนาชาติไทยกับคนรุ่นใหม่ที่ไม่โกง เยาวชนคือกำลังสำคัญของชาติ เด็กไทยเก่งกล้าสามารถเพราะไม่โกง คุณพร้อมแล้วหรือยังที่ไม่รับไม่ยอมไม่ทนไม่ทุจริต เพื่อจังหวัดพิจิตรปลอดการทุจริตคอร์รัปชัน พบคนโกง ต้องเปิดโปงคนทุจริต อย่าปกปิด รีบแจ้งมาที่ สายด่วนศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดพิจิตร หนึ่งห้าหกเจ็ด หรือสายด่วนปปช หนึ่งสองศูนย์ห้า